บอกแล้ว ดึง แปรงฟัน แปรงฟันให้ยายดูสิอ่ะ แปรงฟันให้ยายดูสิหนูทำเป็นไหม อ่ะหนูทำก่อนหนูทำก่อน เอายาที่ฟันเอาใส่ยาที่ฟันก่อนยายสอนยังไง อ่ะแล้วแปรงเลยค่ะหนูยิ้มก่อนยิ้มอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอาละข้างบนข้างล่าง หนูแปรงฟันทุกวันนะคะ หนูแปรงฟันเก่งด้วยน้องเพชรก็เก่งน้องเพชรก็แปรงเหมือนกันอ้าม ม้วนปากก่อน เว็บ <laughs> มาไม่เล่นแล้วนะไม่เล่นแล้วนะฮึบฮึบ พี่บีทำอะไรดังตึ๊ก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  ไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นนะคะหนูต้องไปบ้วนปากออกก่อนไป โอ้ โอ้ โอ้ใช่เลย เดี๋ยวหนูแปรงฟันให้ยายดูก่อน พอแล้ว เฮ้ยหนูต้องไปล้างออกแล้วตอนนี้ เฮ้ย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 นี่คือการแสดงนะคะเฮ้ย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  เฮ้ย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 เก่งไหมคะหนูแปรงฟันเก่ง หนูแปรงฟัน อู้ อะไรลูกไหวไหม ม้วนปากหรือไปม้วนปากไปไปม้วนปากนะ ไปม้วนปากในห้องน้ำไปไปบ้วนปากในห้องน้ำเด้อ ไปกินเขาว่ามันจะแกเราไป ไปบ้วนปากในห้องน้ำ ฮึ ฮึ บ้วนปากก่อนนะคะ แปรงฟันแล้ว เสียงอะไรลูก
หยาน
ใครทำอะไร
จับ
น้องพลอยเหรอ
ไป นั่นเลย
เขาง่าย ของง่ายกับหลานแล้วเลยเป็น อร่อยมากข้าวผัด ขอบคุณป้าปอนะคะ ถึงแล้วค่ะ คุณพ่อไปแล้ว
แล้ว
ปีนี้คุณพ่อให้อะไรคุณยาย ยายพรสบายดีไอ้ <laughs> น้ำนะ ว้า เอาละยายอิ่มละ ไอพอดข่อยมีสองไออยู่อเมริกา ไอพอดหนึ่งกับไอพอดสีหาราช
ไม่
คือหอดเด้อค่ะ
ไม่
คิดถึงทุกคนเลยฮะ
ไม่ อะไรไม่
อะไรใหม่
ไม่
ใหม่อะไรลูก
ไม่ไม่
มาใหม่เอ้า ดู <laughs> ติดเลยเฮ้ยเก่งจังเลยพี่พลอยเก่งอ่ะ เย้
เย้
นี่ฮัทเจ้า ฮัทเจ้าฮัทเจ้าฮัทเจ้า ฮัทเจ้าโอ้ย ไหนหน่อยฟันขาวยังยิ้มให้ยายฟันนี่เดินดี ขาว ขาวแปรงฟันแล้วฟันขาว อยู่กับยายแตนยายแตนก็จะพาแบบคุยอย่างนี้นะคะ คุยทุกเรื่องเลย ไม่คุยเฉพาะตอนนอน <laughs> วันนี้แม่อยู่บึงกาฬ คุณพ่ออยู่บรบือนะคะ บรบือน่าจะฝนตกนะเพราะว่านี่ เพราะว่าห้องหึมๆอยู่เลยอ่ะ มาเล่นกับยายมา เอามาอะไรอ่ะ เอาออกมา อะไรนะเนี่ย อันนี้มะเขือม่วง มะเขือยาว
อร่อย
อร่อย <laughs> หนูทำไมเก่งจังเลยพี่พลอยเก่งเก่งวันนี้ พี่พลอยเก่งไหม เอาเรียกอันนี้ก่อนมอคคอลี่ ลี่มอคคอลี่ บล็อกคอลี่หรือว่ามอคคอลี่นี่แหละ ไม่ม็อกก็บล็อกนี่แหละ ขอทำยังไงเอาทำยังไง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้หนูขอโทษจ้าก่อนขอโทษจ้า
นี่
มาเกาโควอลี่ มัคคอลี่ ฮัม มัคคอลี่โอ้ยสายตา เฮ็ดเป็นมดกูแล้วมือนี่ โอ้นั่งเหรอไหวเหรอ ไหวเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กึ่ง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  กึ่ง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 นั่งนั่งใหม่นั่งใหม่ อุ้ย ดึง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 เด้อ เด้อเด้อดึงเด้อเด้อ เฮ้ย ลูกสาวใครเนี่ยลูกสาวแม่แอนเหรอลูกสาวแม่แอนเหรอคะ ว้ายโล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  ดึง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 อมทำไม อมทำไมไม่ต้องอมค่ะ ไม่ต้องอมนะคะ กินแล้วค่ะ กินแล้วนะคะ กินแล้วค่ะ โอ้กินแล้วค่ะ โอ้กินแล้วค่ะ โอ้ เดี๋ยวยายถามก่อนนอนหรือยัง นอนแล้วเนาะ นอนไหม ง่วงหรือยังหนูง่วงยังหนูง่วงยัง ง่วงหรือยัง
ไปจะเลย
นอนไหม นอนนะ